เราได้เห็นท่าน แล้วรู้ว่าพบเป้าหมายของชีวิตแล้ว อย่าปฏิเสธเราเลย ได้โปรดเมตตาเราด้วย
ในเมื่อพวกเจ้า เริ่มก้าวแรกมาแล้ว ข้าก็จะ นำทางเจ้าไปสู่เส้นทางเส้นนี้เอง
ท่านได้อะไรจากการทำสมาธิ
ไม่ได้เลย ข้าเสียความโกรธ ข้าเสียความทุกข์ ข้าเสียความกังวล ข้าเสียความไม่มั่นคง ข้าเสียความกลัววัยชรา และ ข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย ภิกษุทั้งหลาย ตอนนี้ข้าปฏิบัติตน อย่างดีที่สุด หากว่ามีไฟไหม้ป่า มันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไป ยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้น เฉกเช่นเดียวกับการประพฤติที่ไม่ดี มันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืน ความโกรธ ความกังวล ความโลภ ความกลัว มันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น หากเรายิ่งโหมกระพือใส่มัน ไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ ไฟแห่งความละโมบจะอยู่ หากเรา ยังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุ ยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย มากขึ้นเท่านั้น เขาจะไม่มีวันพอ เขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัว หากเราตัดความมั่งมีออกซะละ หากเราตัดสิ่ง กีดขวางออกไปได้ล่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีต เราจะเป็นคนที่มั่นคง เราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิต เราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ไม่เอนไปซ้ายขวา เราจะมีแต่ความสุข เราจะไม่อยากได้อยากมี แต่เราจะได้รับ ความสุขจากโลกใบนี้